สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรหมยุทธ์ Tv วันนี้พรหมยุทธ์ Tv จะมานำเสนอข้อมูลของตัวละครที่มีชื่อว่าฮั่วอีห้าว โดยข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เทพแห่งอารมณ์ฮั่วอีห้าวหรือว่าฉายาพรหมยุทธ์เทพน้ำแข็ง ระดับพลังวิญญาณเนี่ยก่อนจบภาคสองนะครับก็คือระดับ หนึ่งร้อย มีวิญญาณยุทธทั้งหมด สาม วิญญาณยุทธคือ หนึ่ง เนตรวิญญาณสายควบคุมพลังจิต สอง แมงป่องหยกเหมันสายโจมตีธาตุน้ำแข็งขั้นสูงหรือว่ามัทกะน้ำแข็งนั่นเองนะครับ สาม เนโครแมนเซอร์หรือว่าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งความตาย ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงว่าวิญญาณยุทธของฮั่วอีห้าวเนี่ยผนวกวงแหวนวิญญาณสีอะไรกันบ้างนะครับ วิญญาณยุทธที่หนึ่งนะครับเนตรวิญญาณผนวกวงแหวนวิญญาณเนี่ยทั้งหมดเก้าวงนะครับสีขาวนมหนึ่งวง สีแดงหกวง สี rose gold หนึ่งวง แล้วก็สีแดงเข้มหนึ่งวงนะครับ วิญญาณยุทธที่สองแมงป่องหยกเหมันผนวกวงแหวนทั้งหมดเก้าวงนะครับ สีแดงห้าวง สีส้มทองสี่วงนะครับ วิญญาณยุทธที่สาม Necromancer ผนวกวงแหวนหนึ่งวงก็คือวงแหวนสีเทานั่นเองนะครับฮั่วอีห้าวเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเค่อในรุ่นปัจจุบัน ความอาวุโสอยู่ในลำดับที่หกของกลุ่ม เป็นตำแหน่งสายควบคุมหลักของทีมฮั่วอีห้าวเป็นเด็กหนุ่มที่มีนิสัยรักความยุติธรรมตั้งแต่วัยเด็ก แม่ของเขาเนี่ยเป็นเพียงคนรับใช้ของตระกูลพยัคฆ์ขาวไต้ห้าว และได้มีความสัมพันธ์กับไต้ห้าวจนได้เป็นภรรยานอกสมรสฮั่วอีห้าวเนี่ยเติบโตมาด้วยการดูแลของมารดาแค่เพียงคนเดียว โดยที่ไต้ห้าวเนี่ยไม่รับรู้ถึงการดำรงอยู่ของฮั่วอีห้าวเลยนะครับ อารมณ์ว่าแม่ของฮั่วอีห้าวเนี่ยตั้งท้องฮั่วอีห้าวโดยที่ไม่ได้บอกไต้ห้าวนั่นเอง พยัคฆ์ขาวไต้ห้าวเนี่ยมักจะประจำการอยู่ที่เขตชายแดนนะครับ จนกระทั่งแม่ของฮั่วอีห้าวเนี่ยได้ถูกภรรยาหลวงของไต้ห้าวเนี่ยกลั่นแกล้งจนป่วยหนักแล้วก็ได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา ความโกรธแค้นนั้นนะครับก็ได้ฝังรากลึกลงไปในจิตใจของฮั่วอีห้าวเนี่ยในวัยเด็กนะครับ ในวัย สิบเอ็ด ขวบนะครับฮั่วอีห้าวเนี่ยฝึกฝนพลังวิญญาณจนบรรลุถึงระดับ สิบ เขาเนี่ยได้ตัดสินใจว่าจะออกจากคฤหาสน์ในยุคพยัคฆ์ขาวแค่เพียงลำพังนะครับ เพื่อตามหาวงแหวนวิญญาณวงแรกของตน โดยมีเป้าหมายเนี่ยก็คือเพื่อความแข็งแกร่งนะครับ และจะกลับมาทวงความเป็นธรรมให้กับมารดาของตนนั่นเองนะครับ เมื่อเข้าสู่ป่าใหญ่ชิงโตฮั่วอีห้าวเนี่ยก็ได้พบเจอกับเป้ยเป้ยและถังหยาที่มาตามล่าหาวงแหวนวิญญาณเหมือนกันฮั่วอีห้าวเนี่ยก็ได้เข้าร่วมสำนักถังนะครับผ่านการชักชวนของเป้ยเป้ยกับถังหยานั่นเอง นอกจากนี้นะครับฮั่วอีห้าวเนี่ยยังได้พบเจอกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งสัตว์วิญญาณล้านปีตนแรกของดินแดนโต้หลัวนะครับเทียนเมิ่งเนี่ยได้กลายมาเป็นวงแหวนวิญญาณวงแรกของฮั่วอีห้าวนะครับและได้พบเจอกับจอมเวทลึกลับจากต่างโลกอีไหลเคอร์ซือที่ในอนาคตเนี่ยจะมาเป็นอาจารย์ที่สอนเวทวิญญาณให้กับฮั่วอีห้าวนั่นเองฮั่วอีห้าวเนี่ยได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับด้วยโควต้าพิเศษของศิษย์สำนักถัง ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์เนี่ยฮั่วอีห้าวเนี่ยยังได้พบเจอกับหวังตงสหายร่วมห้องที่มีพรสวรรค์อันโดดเด่นนะครับเขาและหวังตงเนี่ยได้ฝึกฝนร่วมกันนะจนสามารถใช้ทักษะผสานวิญญาณยุทธได้สำเร็จ เมื่อถึงเวลาการทดสอบเลื่อนชั้นปีเนี่ยกลุ่มของฮั่วอีฮ่าวและหวังตงกับเซียวเซียวนะครับก็ได้แสดงความสามารถอย่างโดดเด่นนะครับพวกเขาเนี่ยจึงได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับเข้าร่วมการแข่งขันงานประลองวิญญาจารย์ระดับทวีปในฐานะตัวสำรองพร้อมกับเป้ยเป้ยหือไช่โถสวีซานสื่อและก็เจียงหนานหนานนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ได้กลายเป็นตัวหลักในการแข่งขันนะจนสามารถทำให้สื่อไหลเคอร์เนี่ยคว้าอันดับหนึ่งมาได้ด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นะครับจึงทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ตัวจริงในรุ่นปัจจุบันอย่างถาวรนั่นเองด้วยความสามารถที่โดดเด่นของฮั่วอีฮ่าวนะครับจึงทำให้เขาเนี่ยต้องพบเจอกับบททดสอบจากเหล่าทวยเทพที่จับตามองเขานะครับเพราะว่าต้องการให้มาเป็นผู้สืบทอดของตนฮั่วอีฮ่าวเนี่ยต้องฝ่าอุปสรรคมากมายนะครับจากเทพสมุทรถังซานที่ต้องทดสอบเขานะครับในฐานะผู้สืบทอดและก็ในฐานะลูกเขยในอนาคตนั่นเองท้ายที่สุดนะครับเป้าหมายของฮั่วอีฮ่าวเนี่ยไม่เพียงแค่ต้องการแก้แค้นพยัคฆ์ขาวใต้ห้าวนะแต่เขาเนี่ยยังต้องแบกรับภาระในการฟื้นฟูสำนักถังให้กลับมายิ่งใหญ่เฉกเช่นในอดีตนะครับและเพื่อปกป้องคนที่เขารักเนี่ยด้วยอารมณ์ที่มากมายหลากหลายของฮั่วอีฮ่าวนะทำให้ฮั่วอีฮ่าวเนี่ยกลายเป็นผู้สืบทอดของเทพแห่งอารมณ์เทพระดับที่หนึ่งนะครับซึ่งมีสิทธิ์ในการนำครอบครัวของตนเนี่ยเข้าสู่แดนเทพได้นะครับถังซานเนี่ยได้นำวิญญาณของฮั่วหยินเอ๋อหรือว่าแม่ของฮั่วอีฮ่าวเนี่ยขึ้นมาจากโลกใต้พิภพนะครับและก็ได้นำเข้าสู่แดนเทพฮั่วอีฮ่าวเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อจากเดิมคือฮั่วอีฮ่าวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นใต้อีฮ่าวนะครับเพื่อตอบแทนบรรพบุรุษของเขานะครับใต้มู่ไปที่มีส่วนช่วยในเรื่องนี้นั่นเองต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงจิตภูตทั้งเจ็ดหรือว่าตัวแทนด้านอารมณ์ทั้งเจ็ดของเทพแห่งอารมณ์นั่นเองนะครับจิตภูตตัวแรกนะครับจักรพรรดิหิมะเฉียตี้นะครับตัวแทนด้านอารมณ์ความโศกเศร้าคุณสมบัติหิมะและก็น้ำแข็งนะครับจิตภูตตัวที่สองนะครับจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกตนะครับปิงตี้นะครับตัวแทนอารมณ์ด้านความโกรธนะครับคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุดนะครับจิตภูตตัวที่สามนะครับเจ้าหญิงเงือกหลี่หยาตัวแทนด้านอารมณ์ความชั่วร้ายนะครับคุณสมบัติธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำแล้วก็พลังจิตนะครับจิตภูตตัวที่สี่นะครับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งตัวแทนด้านอารมณ์ความรักนะครับคุณสมบัติพลังจิตนะครับจิตภูตตัวที่ห้านะครับจักรพรรดิทรราชเนตรอสูรนะครับตัวแทนด้านอารมณ์ความเกลียดชังนะครับคุณสมบัติพลังจิตนะครับจิตภูตตัวที่หกนะครับราชาหมีน้ำแข็งเสี่ยวไปนะครับตัวแทนด้านอารมณ์ความสนุกสนานนะครับคุณสมบัติหิมะและก็น้ำแข็งนะครับจิตภูตตัวที่เจ็ดนะครับย่าน้ำแข็งทมิฬแปดแฉกนะครับป่วยกักตัวแทนด้านอารมณ์ความสุขและก็คุณสมบัติน้ำแข็งนะครับต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงทักษะวิญญาณของฮั่วอีฮ่าวนะครับว่าแต่ละวิญญาณยุทธเนี่ยมีทักษะอะไรกันบ้างเริ่มที่วิญญาณยุทธที่หนึ่งนะครับวิญญาณยุทธเนตรวิญญาณ ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเนตรวิญญาณเนี่ยจะมีสี่ทักษะนะครับทักษะที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับการตรวจจับจิตวิญญาณนะครับความสามารถของทักษะนี้นะครับก็คือการตรวจสอบรายละเอียดศัตรูนะครับจับการเคลื่อนไหวแล้วก็คาดการณ์ทิศทางของศัตรูอย่างแม่นยำนะครับระยะขอบเขตของทักษะนี้นะครับก็คือห้าสิบกิโลเมตร ทักษะวิญญาณที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ การแบ่งปันวิญญาณนะครับ ความสามารถก็คือแบ่งปันทักษะตรวจจับจิตวิญญาณให้กับเพื่อนในทีมนะครับ หรือการแชร์ทัศนวิสัยนั่นเอง ทักษะที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ การรบกวนทางจิตนะครับ ทักษะนี้นะครับก็คือการรบกวนจิตใจศัตรูนะครับ การประเมินการโจมตีของศัตรูเนี่ยอาจถูกรบกวนหรือว่าทำให้พลาดเป้าได้นั่นเอง ทักษะที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ การโจมตีทางจิตนะครับ ความสามารถของทักษะนี้นะครับก็คือใช้พลังจิตเนี่ยโจมตีศัตรูนะครับ ข้อเสียของทักษะนี้นะครับก็คืออาจถูกตีกลับได้โดยง่ายนะครับ ถ้าศัตรูเนี่ยมีพลังจิตที่แข็งแกร่งกว่า ทักษะวิญญาณที่สองนะครับ การจำลอง ความสามารถนะครับ สามารถเปลี่ยนสีของวงแหวน อำพรางตัวหรือว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์ของผู้ใช้ได้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนลมปราณหรือว่าจำลองลมปราณของผู้ใช้เนี่ยให้เป็นเหมือนกับสัตว์วิญญาณเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ทักษะวิญญาณที่สามนะครับ จุดอ่อนกลุ่มนะครับ ความสามารถก็คือความเร็วความสามารถโดยรวมของผู้ที่ถูกทักษะนี้โจมตีนะครับ จะลดลงเป็นอย่างมากแล้วก็อ่อนแอลงนะครับ เป็นทักษะเนี่ยที่สามารถใช้โจมตีแบบกลุ่มนะครับ แล้วก็สามารถกำหนดเป้าหมายเป็นแบบเดี่ยวได้นะครับ ทักษะนี้ ทักษะวิญญาณที่สี่นะครับ ความสับสนทางจิต ความสามารถของทักษะนี้นะครับ ถ้าเป้าหมายเนี่ยมีพลังต่ำกว่าฮั่วอีห้าวเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งในสามนะครับ ศัตรูเนี่ยจะตกอยู่ในสภาวะบ้าคลั่งนะครับ สูญเสียการควบคุม หากเป้าหมายเนี่ยมีพลังจิตมากกว่าหนึ่งในสามของฮั่วอีห้าวเนี่ย เป้าหมายเนี่ยจะทนต่อการโจมตีทางจิตนะครับ ที่เกิดจากการเผาไหม้พลังจิตของเป้าหมายเองได้นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยอยู่ที่ว่าความแตกต่างของพลังจิตของศัตรูกับของตัวเองเนี่ยใครมากกว่ากันนั่นเองนะครับ ทักษะวิญญาณที่ห้านะครับ การคัดลอกทางจิตวิญญาณ ความสามารถของทักษะนี้นะครับ จะสามารถคัดลอกทักษะวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามปลดปล่อยทักษะวิญญาณนะครับ เอามาเก็บเอาไว้ในร่างกายของตนนะครับ และสามารถปลดปล่อยทักษะที่คัดลอกมาเนี่ยมีความรุนแรงเทียบเท่ากับผู้ใช้ทักษะหลักเลยนะครับ เมื่อจดจำทักษะมาแล้วเนี่ยต้องปลดปล่อยออกไปก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถจดจำทักษะใหม่ได้นะครับ ทักษะนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองทักษะนะครับ ทักษะที่ หกจุดหนึ่ง นะครับ โชคชะตา ความสามารถก็คือเมื่อถูกทักษะนี้โจมตีนะครับ การป้องกันทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ใช่พลังวิญญาณเนี่ยจะสูญเสียผลของมันทันทีนะครับ หลังจากกลายเป็นเทพเนี่ยสามารถทำลายการป้องกันของเหล่าทวยเทพให้เป็นโมฆะได้ชั่วคราวนะครับ ทักษะที่ หกจุดสอง นะครับ กีดกันวิญญาณ ความสามารถของทักษะนี้นะครับ ทักษะนี้เนี่ยไม่สามารถป้องกันได้นะครับ แต่ทำได้เพียงแค่หลบหลีกเท่านั้น หลังจากถูกโจมตีด้วยทักษะนี้นะครับ การป้องกันทางจิตของศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีผลนะครับ ทักษะวิญญาณที่เจ็ดนะครับ กายแท้วิญญาณยุทธ ความสามารถของกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ก็คือดวงตาของฮั่วอีห้าวเนี่ยจะแปรเปลี่ยนด้วยประกายสีทอง และก็ร่างกายของฮั่วอีห้าวเนี่ยจะกลายเป็นภาพลวงตานะครับ จากนั้นเนี่ยจะปรากฏดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่เนี่ยสูง สิบ เมตรกลางอากาศนะครับ เพิ่มความสามารถโดยรวมของฮั่วอีห้าว แล้วก็ปรับปรุงทักษะจิตวิญญาณในทุกด้านนะครับ ทักษะวิญญาณที่แปดนะครับ เสียงร้องของเจ้าหญิงเงือกนะครับ ความสามารถของทักษะเนี่ยก็คือทำให้ทักษะวิญญาณของฮั่วอีห้าวเนี่ยสร้างความเสียหายได้เป็นสองเท่านะครับ ยกเว้นทักษะวิญญาณที่หวังซิวเอ๋อเนี่ยเป็นคนมอบให้นะครับ ทักษะวิญญาณที่เก้านะครับ ทักษะนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองทักษะนะครับ ทักษะที่ เก้าจุดหนึ่ง รัศมีหนาม ความสามารถนะครับ ความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็สะท้อนกลับไปยังศัตรู ทักษะที่ เก้าจุดสอง นะครับ ลำแสงแห่งกาลเวลา ความสามารถนะครับ ทำลายจิตวิญญาณของศัตรูเนี่ยด้วยความลึกลับของกาลเวลานะครับ เมื่อฮั่วอีห้าวเนี่ยกลายเป็นเทพเจ้า เขาเนี่ยเปลี่ยนทักษะนี้นะครับ เป็นทักษะเวทมนต์ที่มีพลังโจมตีซึ่งกันและกันนะครับ ด้วยพลังที่สามารถทำลายล้างโลกเนี่ย ซึ่งคล้ายกับแสงแห่งการทำลายล้างนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทักษะวิญญาณของวิญญาณยุทธที่สองนะครับ วิญญาณยุทธจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกต ทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะครับ ทักษะวิญญาณนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองทักษะนะครับ ทักษะวิญญาณที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กรงเล็บจักรพรรดิน้ำแข็ง ความสามารถเป็นทักษะโจมตีที่มีพลังสูงสุดในระยะใกล้นะครับ ทักษะวิญญาณที่ หนึ่งจุดสอง เกาะจักรพรรดิน้ำแข็ง ความสามารถผลึกน้ำแข็งก่อตัวขึ้นปกคลุมป้องกันไปทั่วร่างกาย ทักษะวิญญาณที่สองนะครับ ระบำหิมะท่ามกลางตะวันฉาย ความสามารถเป็นทักษะเขตแดนนะครับ ที่สามารถใช้ร่วมกับเขตแดนเยือกแข็ง เพื่อสร้างเขตแดนระบำหิมะน้ำแข็งเนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เป็นหนึ่งในสามทักษะนะครับ ที่สร้างชื่อให้กับจักรพรรดินีหิมะนะครับ ทักษะที่สามนะครับ ฝ่ามือจักรพรรดิเยือกแข็งไร้หิมะนะครับ ความสามารถเป็นการโจมตีด้วยการผสมผสานนะครับ ระหว่างระเบิดน้ำแข็งอันทรงพลัง หากถูกใช้โดยจักรพรรดินีน้ำแข็งเนี่ยในยุคที่เฟื่องฟูนะครับ ยากที่เป้าหมายเนี่ยจะรอดชีวิตนะครับ เป็นหนึ่งในสามทักษะขั้นสูงนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจักรพรรดินีหิมะนะครับ ทักษะที่สี่นะครับ ดาบจักรพรรดิน้ำแข็งสุดขั้วนะครับ ความสามารถนะครับ ดาบน้ำแข็งเนี่ยที่คมกริบเป็นพิเศษเนี่ยพร้อมรัศมีน้ำแข็งขั้นสุดยอดนะครับ ดูสง่างามและทรงพลัง เป็นหนึ่งในสามทักษะนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับจักรพรรดินีหิมะนะครับ ทักษะที่ห้านะครับ ความหยิ่งทะนงของสองจักรพรรดินะครับ ความสามารถก็คือจักรพรรดินีน้ำแข็งนะครับ แล้วก็จักรพรรดิหิมะเนี่ยทั้งสองเนี่ยผสานทักษะวิญญาณนะครับ เพื่อรวบรวมพลังของจักรพรรดิน้ำแข็งนะครับ และจักรพรรดิหิมะเนี่ยทั้งสองเนี่ยในฝ่ามือเดียวนะครับ ก่อตัวเป็นพายุน้ำแข็งขนาดใหญ่นะครับ ที่ผสมผสานสีขาวแล้วก็สีเขียวเนี่ยเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่นะครับ ทักษะที่หกนะครับ การขยายน้ำแข็งสุดขั้วนะครับ ความสามารถนะครับ สามารถเสริมพลังน้ำแข็งขั้นสูงสุดของฮั่วอีห้าวได้อย่างมากนะครับ ทักษะวิญญาณที่เจ็ดนะครับ กายแท้วิญญาณยุทธนะครับ ความสามารถก็คือจักรพรรดิน้ำแข็งเนี่ยครอบครองร่างของฮั่วอีห้าวนะครับ และมีพลังอยู่ในจุดสูงสุดของระดับของมันนะครับ ทักษะที่แปดนะครับ ทักษะนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองทักษะนะครับ เริ่มที่ทักษะที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ พายุหิมะนะครับ ความสามารถสร้างพายุหิมะที่รุนแรงขนาดใหญ่อันทรงพลังนะครับ ทักษะที่ แปดจุดสอง นะครับ อุกกาบาตน้ำแข็ง ความสามารถลูกบอลน้ำแข็งสีน้ำเงินนะครับ ขนาดใหญ่เนี่ยพุ่งขึ้นไปบนอากาศนะครับ โดยมีร่างกายของฮั่วอีห้าวเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง ทำให้เกิดพลังทำลายล้างที่ทรงพลังนะครับ ทักษะวิญญาณที่ เก้า นะครับ ทักษะนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ทักษะเหมือนกันนะครับ ทักษะที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ ลมหายใจของเทพธิดาหิมะนะครับ ความสามารถก็คือโจมตีคู่ต่อสู้เนี่ยด้วยการกดขี่ข่มเหงด้วยพลังของน้ำแข็งขั้นสูงสุดนะครับ ด้วยพลังที่จะสามารถแช่แข็งโลกได้เลยนะทักษะนี้ ทักษะวิญญาณที่ เก้าจุดสอง นะครับ ศูนย์สัมบูรณ์นะครับ ความสามารถนะครับ ปล่อยการโจมตีน้ำแข็งนะครับ ด้วยอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์นะครับ แช่แข็งคู่ต่อสู้ภายในพริบตานะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นทักษะวิญญาณของวิญญาณยุทธเนโครเมนเซอร์นะครับ มิติลึกลับโลกแห่ง undead นะครับ เป็นมิติที่สร้างโดยอีไหลเคอร์ซือ เพื่อทดลองทักษะเวทมนต์แล้วก็หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิต undead นะครับ จำนวน undead ในที่แห่งนี้นะครับ มีจำนวนประชากรของมันเนี่ยมากมายนะครับ ก่อนที่จิตสำนึกทางวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของอีไหลเคอร์ซือเนี่ยจะหายไป เขาเนี่ยได้ทิ้งมรดกอันนี้นะครับ เอาไว้ให้กับฮั่วอีห้าว ทำให้ฮั่วอีห้าวเนี่ยสามารถเข้าออกมิติลึกลับแห่งนี้เนี่ยได้ตลอดเวลานะครับ และมีกองทัพ undead ที่ไม่มีวันตายเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นข้ารับใช้ ภายหลังนะครับ ราชาหมีน้ำแข็งเสี่ยวไปเนี่ยที่หลอมรวมเข้ากับฮั่วอีห้าวเนี่ยกลายเป็นจิตภูตนะครับ โดยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในโลกแห่ง undead แห่งนี้นะครับ ทำให้พลังบางอย่างเนี่ยทำให้ร่างของเสี่ยวไปเนี่ยไม่หายไปนะ แต่กลายเป็นซอมบี้เสี่ยวไปแทน สืบทอดความแข็งแกร่งของร่างกาย แต่มีองค์ประกอบของธาตุน้ำเนี่ยแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ซึ่งถูกตั้งชื่อใหม่นะครับ ชื่อว่าเอ้อไป ได้กลายเป็นราชาผู้ปกครองโลกแห่ง undead แห่งนี้นะครับ มีร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุด โดยที่จิตภูตของเสี่ยวไปเนี่ยสามารถควบคุมร่างซอมบี้ของตัวเองได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทักษะเวทศักดิ์สิทธิ์แห่งความตายนะครับ ทักษะเวทที่หนึ่งนะครับ หัวใจสงัดแห่งความตาย ความสามารถนะครับ ฮั่วอีห้าวเนี่ยตกอยู่ในความสงบภายในหนึ่งวันนะ และจะทำแต่สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับเขาเท่านั้นนะครับ ทักษะเวทที่สองนะครับ ประตูแห่งความตายนะครับ เรียกประตู undead ทันทีนะครับ สุ่มเรียกสิ่งมีชีวิต undead เนี่ยไม่ว่าจะแข็งแกร่งหรืออ่อนแอเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับล้วนมาจากโชคนะครับ ภายใต้การควบคุมของฮั่วอีห้าวเนี่ยประตูแห่งความตายเนี่ยสามารถเปิดออกได้ตลอดเวลานะครับ ทักษะเวทที่สามนะครับ แส้มรณะ ความสามารถนะครับ สามารถโจมตีจิตวิญญาณของศัตรูได้โดยตรงนะครับ ถ้ากระทำมันกับสิ่งมีชีวิต undead ที่อัญเชิญมานะครับ มันสามารถอัปเกรดเนี่ยเพื่อต่อสู้ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ทักษะเวทที่สี่ คำสาปโลหิต ความสามารถนะครับ เมื่อผู้ต้องสาปเนี่ยถูกโจมตีนะครับ ผลของคำสาปเนี่ยจะเปิดใช้งาน ทำให้อาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆนะครับ ทักษะเวทที่ห้านะครับ เหี่ยวเฉา ความสามารถนะครับทำให้พลังวิญญาณของผู้ถูกโจมตีเนี่ยเหี่ยวเฉาอย่างต่อเนื่องนะครับ ภายในสามนาที การสูญเสียพลังวิญญาณเนี่ยจะทำให้ความมีชีวิตชีวาของผิวหนังและร่างกายเนี่ยแห้งเหี่ยวลงในทันทีนะครับ ทักษะเวทที่หกนะครับ เพลิงชำระล้าง ความสามารถกลุ่มเปลวเพลิงสีขาวขนาดเล็กเนี่ยที่มีขนาดไม่เกินสามนิ้วนะครับ สามารถชำระล้างวิญญาณหรือว่าความคับแค้นข้องใจให้บริสุทธิ์ได้นะครับ ทักษะเวทที่เจ็ดนะครับ ภัยพิบัติแห่งความตาย ความสามารถเปิดประตู undead จำนวนมากที่สุดเท่าที่สามารถเปิดได้นะครับ และอัญเชิญสิ่งมีชีวิต undead เนี่ยอย่างบ้าคลั่งนะครับ ทักษะเวทที่แปดนะครับ เทพจุติ ความสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ ทักษะเวทที่เก้านะครับ ควบคุมวิญญาณ ความสามารถสามารถควบคุมวิญญาณของเป้าหมายได้นะครับ ทักษะเวทที่สิบนะครับ ย้อนอดีต ความสามารถอ่านความทรงจำส่วนลึกของเป้าหมายนะครับ ทักษะเวทที่สิบเอ็ด ลำแสงกัดกร่อน ความสามารถมีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างยิ่งนะครับ และพลังทำลายล้างต่อวัตถุใดๆเนี่ยก็ค่อนข้างทรงพลังนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงทักษะของกระดูกวิญญาณของฮั่วอีห้าวนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นแรกของฮั่วอีห้าวนะครับ อายุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีนะครับ มาจากราชสีห์ขนทองสามตา หวังชิวเอ๋อนะครับ มอบทักษะให้กับฮั่วอีห้าวเนี่ยสามทักษะนะครับ เริ่มที่ทักษะที่หนึ่งนะครับ ระเบิดวิญญาณ ความสามารถนะครับ สั่นสะเทือนวิญญาณของศัตรูนะครับ สร้างความเสียหายทางจิตอย่างสูงนะครับ ทักษะที่สองนะครับ คำพิพากษาจากโชคชะตานะครับ ความสามารถนะครับ ด้วยพลังแห่งโชคชะตาเนี่ยนำพาโชคร้ายมาสู่ศัตรูนะครับ ทักษะที่สามนะครับ ภูมิคุ้มกันทางจิตนะครับ ความสามารถก็คือเป็นความสามารถติดตัวเนี่ยสามารถป้องกันการโจมตีทางจิตวิญญาณได้สามครั้งนะครับต่อวัน โดยมีเวลาชาร์จเนี่ยใช้พลังงานให้กลับคืนมาสมบูรณ์เนี่ยก็คือหนึ่งเดือนนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นที่สองนะครับ กระดูกส่วนลำตัวอายุ สี่แสน ปีนะครับ ได้จากจักรพรรดิน้ำแข็งแมงป่องมรกต มอบทักษะให้กับฮั่วอีห้าวเนี่ยก็คือสองทักษะนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ เขตแดนเยือกแข็ง ความสามารถในระยะเขตแดนเนี่ยแช่แข็งทุกอย่างอย่างรวดเร็วนะครับ ระยะขอบเขตเนี่ยนับพันไมล์ ทักษะที่สองนะครับ ความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดิน้ำแข็ง ความสามารถในบรรดาทักษะที่ได้จากจักรพรรดิน้ำแข็งนะครับ นี่เป็นทักษะที่รุนแรงที่สุดนะครับ โจมตีด้วยแรงผลักดันของแก่นแท้น้ำแข็งระดับสูงสุดนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นที่สามนะครับ กระดูกแขนซ้ายอายุ เจ็ดหมื่น ปีนะครับ ได้จากแมงป่องมรกตนะครับ มอบทักษะวิญญาณให้กับฮั่วอีห้าวก็คือระเบิดน้ำแข็งนะครับ ความสามารถคล้ายทักษะการระเบิดศพนะ เป้าหมายเนี่ยจะต้องอยู่ในสถานะถูกแช่แข็ง แรงระเบิดนะครับ ขึ้นอยู่กับพลังของเป้าหมาย ยิ่งพลังแข็งแกร่งเท่าไหร่ แรงระเบิดก็ยิ่งรุนแรงเท่านั้นนะครับ กระดูกชิ้นที่สี่นะครับ กระดูกแขนขวาอายุ หนึ่งแสน ปี ได้มาจากองค์หญิงเงือกนะครับ มอบทักษะวิญญาณก็คือการควบคุมของนางเงือก ความสามารถของทักษะนี้นะครับ เป็นทักษะเสริมจิตวิญญาณอย่างมาก เมื่อถึงเวลาคับขันเนี่ย มันสามารถปลดปล่อยวิญญาณของนางเงือก เพื่อควบคุมทักษะวิญญาณของฮั่วอีห้าวอย่างมีประสิทธิภาพ และใช้สัญชาตญาณเนี่ยเตือนตัวเองนะครับ ช่วยให้เขาเนี่ยปลดปล่อยทักษะวิญญาณเพิ่มเติม การใช้พลังจิตเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือทักษะประเภทพลังจิตวิญญาณเท่านั้น และยกเว้นทักษะวิญญาณของเนตรแห่งโชคชะตา และทักษะวิญญาณที่อยู่ในกระดูกส่วนหัวของราชสีห์ทองคำสามตาก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นที่ห้านะครับ กระดูกขาซ้ายอายุ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ได้มาจากลิงหมาป่าทมิฬกลายพันธุ์สามตัวนะครับ มอบทักษะให้ก็คือทักษะ teleport นะครับ ความสามารถนะครับ เมื่อเปิดใช้งานเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายพริบตาได้ สิบ เมตรนะครับ และความสามารถพิเศษนะครับ จะสามารถสลับตำแหน่งกับผู้ใช้กระดูกลิงหมาป่ากลายพันธุ์อีกสองชิ้นได้นะครับ ก็คือถังอู่ถงกับหวังชิวเอ๋อนะครับ กระดูกชิ้นที่หกนะครับ กระดูกขาขวาอายุ หนึ่งแสน ปีนะครับ ได้มาจากดอกไม้น้ำแข็งทมิฬแปดแฉก มอบทักษะให้สองทักษะนะครับ ทักษะที่หนึ่งก็คือแปดเหลี่ยมน้ำแข็งควบแน่นนะครับ ความสามารถนะครับ สามารถเพิ่มพลังการควบแน่นของชั้นน้ำแข็งขั้นสุดท้ายนะครับ และเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลัง ทักษะที่สองนะครับ แปดเหลี่ยมหมื่นหนามทิ่มแทงนะครับ ความสามารถก็คือสร้างหนามน้ำแข็งได้ภายในขอบเขตที่กำหนดนะครับ โดยมีฮั่วอีห้าวเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของพลังมหาศาล กระดูกวิญญาณชิ้นที่เจ็ดนะครับ กระดูกภายนอกดวงตาแนวตั้ง ได้มาจากจักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นนี้เนี่ยสามารถพัฒนาได้นะครับ ความสามารถที่กระดูกวิญญาณชิ้นนี้มอบให้นะครับ ก็คือ พลังจิตของจักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจนะครับ แล้วก็พลังวิญญาณส่วนหนึ่งนะครับ รวมทั้งเนี่ยความทรงจำเกี่ยวกับความสามารถของจักรพรรดิทรราชเนตรปีศาจเนี่ยถูกส่งมอบมาผ่านกระดูกวิญญาณชิ้นนี้นะครับ และยังเสริมความสามารถให้กับเนตรวิญญาณนะครับ ภายหลังเนี่ยถูกพัฒนาเป็นสิ่งประดิษฐ์ระดับเทพนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นที่แปดนะครับ กระดูกวิญญาณภายนอกนะครับ กรงเล็บขวา อายุ สองพัน ปีนะครับ ได้มาจากหมีกรงเล็บทองหม่นนะครับ กระดูกวิญญาณชิ้นนี้สามารถพัฒนาได้นะครับ มอบทักษะให้กับฮั่วอีห้าวเนี่ยสองทักษะนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ วิญญาณ โจมตีด้วยกรงเล็บเสริมพลังวิญญาณนะครับ กรงเล็บเนี่ยสามารถโจมตีระยะไกล มีพลังทำลายล้างสูงนะครับ แต่ว่ากินพลังวิญญาณเนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการใช้นะครับ ความสามารถที่สองนะครับ ปกติ โจมตีปกติด้วยกรงเล็บที่มีพลังทำลายล้างระดับหนึ่ง เป็นการโจมตีทั่วไปนะครับ เหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่กินพลังวิญญาณนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงทักษะอื่นๆเพิ่มเติมของฮั่วอีห้าวนะครับ ว่ามีทักษะอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่ทักษะเขตแดนก่อนนะครับ ทักษะเขตแดนที่หนึ่งนะครับ เขตแดนรบกวนทางจิตวิญญาณนะครับ ความสามารถของเขตแดนนี้นะครับ คือการเปิดเขตแดนที่สามารถรบกวนจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้นะครับ ทักษะเขตแดนที่สองนะครับ เขตแดนระบำหิมะน้ำแข็งขั้นสูงนะครับ ความสามารถนะครับ เป็นการประสานกันของทักษะวิญญาณระบำหิมะ แล้วก็เขตแดนเยือกแข็งนะครับ สร้างเขตแดนน้ำแข็งเนี่ยสุดขั้วนะครับ ที่มีขอบเขตมากกว่าทักษะวิญญาณนั่นเอง ต่อไปนะครับ จะเป็นทักษะลับของสำนักถังนะครับ ฮั่วอีห้าวเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกของสำนักถังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ร่ำเรียนวิชาของสำนักถังมาเหมือนกันนะครับ ทักษะสำนักถังนะครับ ก็มีกำลังภายในวิชาเฉวียนเทียนนะครับ ฝ่ามือหยกเร้นลับ เคลื่อนไหวดุจเงาพาย ควบคุมกระเรียนจับมังกรนะครับ เนตรปีศาจสีม่วง แล้วก็เทคนิคร้อยศาสตร์อาวุธลับนะครับ นอกจากฮั่วอีห้าวเนี่ยจะเป็นวิญญาจารย์ที่มีความสามารถที่โดดเด่นแล้วนะครับ ฮั่วอีห้าวเนี่ยยังเป็นวิศวกรวิญญาณที่มีพรสวรรค์ขั้นสูงอีกนะครับ เรามาดูเครื่องมือของฮั่วอีห้าวกันนะครับ ว่าฮั่วอีห้าวเนี่ยมีเครื่องมืออะไรกันบ้าง เครื่องมือชิ้นที่หนึ่งนะครับ มีดเทพแกะสลักผีนะครับ เครื่องมือชิ้นที่สองนะครับ มีดน้ำค้างยามเช้านะครับ มีดเนี่ยมีรัศมีที่มีอุณหภูมิเนี่ยติดลบมากกว่าลบสองร้อยห้าสิบองศานะครับ ทักษะมีดนะครับ หมู่มังกรเริงระบำนะครับ ความสามารถนะครับ มีดน้ำค้างยามเช้าเนี่ยเข้าดึงดูดกลืนพลังงานจากแก่นวิญญาณของคู่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่งนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยรัศมีดาบเนี่ยเกิดเป็นมังกรฉีกท้องฟ้านะครับ ทำลายล้างในขอบเขต หนึ่ง กิโลเมตรเนี่ยนานกว่า สามสิบ วินาทีนะ ด้วยทักษะทะเลน้ำแข็งขั้นสูงนะครับ เนตรนิรันดร์นะครับ ความสามารถนะครับ พัฒนาเนตรที่สามเนี่ยให้เป็นเนตรนิรันดร์ในภาค สามจุดห้า นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์วิญญาณนะครับ หุ่นจักรกลหรือว่ายานรบนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ชุดเกราะเทพสงครามน้ำแข็งนะครับ ความสามารถเนี่ยยังไม่ได้ระบุไว้นะครับ ว่าเป็นแบบไหน ชิ้นที่สองนะครับ อุปกรณ์เก็บแหวนวิญญาณนะครับ อุปกรณ์วิญญาณระดับแปดนะครับ คิดค้นโดยเชียนจื่อเหวินนะครับ ความสามารถก็คือกักเก็บวงแหวนวิญญาณของสัตว์ที่ตายแล้วนะครับ โดยที่สามารถดูดซับวงแหวนได้ภายหลังนะครับ เก็บได้สูงสุดเนี่ยเก้าวงแหวนนะครับ ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ ชิ้นที่สามนะครับ แหวนพลอยดาวนะครับ ความสามารถนะครับ อุปกรณ์วิญญาณมิติอวกาศขนาดใหญ่นะครับ สำหรับเก็บสิ่งของที่ไม่มีชีวิตนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สี่นะครับ สะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์นะครับ ความสามารถ อุปกรณ์เก็บของนะที่เลียนแบบมาจากสะพานยี่สิบสี่แสงจันทร์ในตำนานของถังซานนะครับ ชิ้นที่ห้านะครับ กิจพยัคฆ์ขาวนะครับ เครื่องมือวิญญาณระยะประชิดระดับห้านะครับ ความสามารถก็คือมีทักษะการดูดซับ ดูดซับพลังโจมตีของศัตรูเนี่ยมาเป็นพลังของตัวเองได้นะครับ ดูดซับพลังโจมตีในระดับที่ไม่เกินระดับพลังของกริดนะครับ ชิ้นที่หกนะครับ มีดแห่งชีวิต มีดแกะสลักอันดับที่เก้าสิบเก้านะครับ ความสามารถก็คือตราบใดที่ทะเลวิญญาณของฮั่วอีห้าวเนี่ยยังคงอยู่นะครับ ใบมีดแห่งชีวิตเนี่ยจะใช้พลังของมันเนี่ยเพื่อรักษาฮั่วอีห้าว ไม่ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ ชิ้นที่เจ็ดนะครับ ปืนใหญ่สลายตัวนะครับ เครื่องมือวิญญาณระดับเก้านะครับ ความสามารถเนี่ยยังไม่ได้ระบุไว้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นสมุนไพรอมตะนะครับ ที่ช่วยในการพัฒนาฮั่วอีห้าวนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ดอกน้ำค้างศาสตร์ฤดูนะครับ ความสามารถช่วยในการปรับปรุงพลังจิตนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ผลหยกทองคำ ความสามารถนะครับ เสริมพลังกายภาพและก็พลังจิตนะครับ ชิ้นที่สามนะครับ ยาเม็ดปลุกวิญญาณ ความสามารถนะครับ เป็นเม็ดสีเขียวนะครับ ขนาดเท่ากับวอลนัทนะครับ กลิ่นหอมจางๆ พื้นผิวเนี่ยเป็นอะความารีนนะครับ และดูเหมือนว่าจะมีรัศมีจางๆไหลอยู่ข้างในนะ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีใสนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวานะ สร้างจากสมบัติอมตะนะครับ ของสวรรค์และโลกหลายชนิดรวมกันนะครับ ในชีวิตหนึ่งเนี่ยกินได้แค่เพียงเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ มีผลในการเพิ่มพลังวิญญาณหนึ่งระดับ เหมาะสำหรับช่วงระดับ สามสิบ นะครับ ชิ้นที่สี่นะครับ ยาลูกกรปราณมังกรนะครับ ความสามารถนะครับ ช่วยในการชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็พัฒนาความแข็งแกร่งทางกายภาพ สร้างโอกาสในการเข้าถึงระดับพรหมยุทธ์สูงสุดนะครับ ได้รับจากหลงเซียวเหยานะครับ โอสถมังกรนี้นะครับ ต้องการให้ร่างกายของผู้ใช้เนี่ยไม่มีการต่อต้าน แล้วก็ต้องอยู่ในสภาพที่อ่อนแออย่างแท้จริงนะครับ ชิ้นที่ห้านะครับ ยาลูกกรโชคลาภหยินหยางนะครับ ความสามารถก็คือชำระล้างสายเลือดนะครับ ลมปราณให้บริสุทธิ์ ปรับปรุงคุณภาพรอบด้านนะครับ เพิ่มพลังวิญญาณอย่างมาก การทะลวงระดับเนี่ยเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ชิ้นที่หกนะครับ แก่นแท้น้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์หมื่นปีนะครับ ความสามารถก็คือเสริมความบริสุทธิ์ให้กับธาตุน้ำแข็งนะครับ ชิ้นที่เจ็ดนะครับ ไข่มุกทองคำ สี่สิบเก้า เม็ด เป็นน้ำตาของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลนะครับ ที่หลั่งออกมากลายเป็นไข่มุกสีทองคำ ความสามารถนะครับ เป็นต้นกำเนิดแห่งจิตวิญญาณของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลนะครับ สัตว์วิญญาณอายุ หกแสน ปี มีผลในการพัฒนาพลังจิตวิญญาณ และก็แกนวิญญาณเนี่ยสามารถพัฒนาขึ้นไปได้อีกระดับนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของตัวละครฮั่วอีห้าวนะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเนี่ยมีตรงไหนที่เป็นข้อผิดพลาด หรือว่ามีตรงไหนที่เพื่อนๆรู้มาแล้วมันไม่ตรงกันเนี่ยรบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเผื่อคนที่เขาไม่รู้เนี่ยเข้ามาอ่านจะได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบนะครับหรือว่าถูกใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮะ